ล่าสุดครับ ทาง Official ได้มีการเปิดเผยข้อมูล DLC Mega Dimension ของ Pokemon Legends Z-A มาพอสมควร ซึ่งเราก็ได้เห็นทิศทางและแนวโน้มของ DLC แล้วว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน และในคลิปนี้ทางช่อง Liberoj ก็จะมาวิเคราะห์ข้อมูลกันอีกเช่นเคย เราพอจะเห็นอะไร และน่าจะเจอกับอะไรในอนาคตกันบ้าง ก็มารับชมกันได้เลยครับ แล้วก็ในคลิปนี้ผมจะไม่มีการพูดถึงเรื่องข่าวลือใดๆทั้งนั้นนะครับ เนื้อหาของ DLC Mega Dimension หลักๆ ก็คือที่มิอาเล่ซิตี้มีรอยแยกมิติเกิดขึ้นทั่วทั้งเมืองโดยไม่ทราบสาเหตุ และในระหว่างนั้นเราก็ได้พบกับสาวน้อยปริศนาที่มีชื่อว่าอัญชาที่มาพร้อมกับฮูป้าโปเกมอนมายาที่ติดสอยห้อยตามมาด้วย สาวน้อยคนนี้แฟนๆหลายๆคนต่างก็มองว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับคาเน่แชมเปี้ยนจากภาค เอ็กซ์ วาย อาจจะเนื่องด้วยสีผมและสีตาที่ใกล้เคียงกัน และถ้าดูจากชื่อแล้วก็พบว่าทั้งคู่อาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกันจริงๆ เท่าที่ผมลองค้นหามาครับชื่ออัญชามาจากคำว่าอัญจาเบลที่มีรากศัพท์มาจากคำว่าอันเยลี่ในภาษาดัตช์ที่แปลว่าดอกคาร์เนชั่นและชื่อของคาเน่ก็มาจากดอกคาร์เนชั่นเหมือนกันซึ่งก็ไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญและทำให้ทฤษฎีที่ว่าทั้งสองคนนี้มีความเกี่ยวข้องกันก็เป็นไปได้สูงทีเดียวครับ กลุ่ม เอ็ม ซี ต้องใช้พลังของฮูป้าในการลอดเข้าไปยังรอยแยกมิติ โดยฮูป้าก็จะมีพลังในการเปลี่ยนรอยแยกมิติให้กลายเป็นประตูมิติได้ และในอีกด้านหนึ่งของประตูก็จะพบกับมิอาเร่ซิตี้ที่ไม่เหมือนเดิม และจะได้พบกับโปเกมอนที่แตกต่างกันออกไป และไม่สามารถพบได้ในมิอาเร่ซิตี้ปกติอีกด้วย จุดที่ผมสังเกตก็คือจะเห็นได้ว่าแต่ละฉากของมิอาเร่ต่างมิตินั้นจะมีอาณาเขตล้อมรอบอยู่คล้ายๆกับตอนที่เราสู้กับร่างเมกาป่าที่อาละวาดในเนื้อเรื่อง นั่นจึงทำให้ผมคิดว่าในมิอาเร่ต่างมิตินี้เราอาจจะไม่ได้เดินอิสระได้ทั่วทั้งเมืองเหมือนกับมิอาเร่ซิตี้จริงๆและจะมีการจำกัดอาณาเขตไปเลย เพราะจะเห็นได้ว่าเมื่ออยู่ในต่างมิติจะไม่มี minimap อีกต่อไปแล้ว และจากภาพนี้เราก็รู้ได้ชัดว่าเป็น Wild Zone ต่างมิติจริงๆ ใน DLC นี้ยังมีตัวละครอีกคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา และนั่นก็คือคอนี่ gym leader ของชาร่ายิมในภาค เอ็กซ์ วาย ครับ คอนี่เป็นผู้สืบทอดของอาวุโสแห่งวิวัฒนาการร่างเมกา หลังจบเกมไปถ้าใครได้กลับเข้าห้อง ก็จะได้พบกับ Monster Ball ที่มีลูคาริโออยู่ โดยมีชื่อเจ้าของคือคอนี่ ซึ่งนั่นก็คือคอนี่คนนี้นี่แหละครับ คอนี่ได้เข้ามาร่วมกลุ่ม เอ็ม ซี เพื่อมาตรวจสอบความผิดปกติที่เกิดขึ้นทั่วมิอาเร่ซิตี้แห่งนี้ ในคลิปที่เราได้เห็นก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยพกเมกาสโตนมาเพียบ เรียกได้ว่าแฟนๆหลายๆคนต่างก็วิเคราะห์ไปต่างๆนานาเลยว่าจะเป็นหินของโปเกมอนตัวไหนกันบ้าง แต่ที่ผมคาดเดาเลยก็คือ ผมคิดว่าในคราวนี้คอนี่อาจจะไม่ได้ใช้เมกาลูคาริโอเหมือนกับภาค เอ็กซ์ วาย อีกแล้ว และไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเมกาตัวใหม่ไปเลยก็ได้ครับ ในคลิปนี้มีการเปิดตัวร่างเมกาตัวใหม่มาอีกสองตัว นั่นก็คือเมกาชิรีนที่เป็นประเภทพลังจิตและประเภทเหล็ก และเมกาเซเกฟที่เป็นประเภทมังกรและประเภทน้ำแข็ง จุดที่น่าสนใจก็คือในฉากที่เมกาชิรีนสู้กับคารามาเนโลจะเห็นได้ว่าท่าของเมกาชิรีนมี Metal Sound Protect Psychic และ Boom Burst ซึ่งเดิมทีชิลีนจะไม่สามารถเรียนท่า Metal Sound กับ Boom Burst ได้ นั่นก็แปลว่ามีการอัปเดตการเรียนท่าให้กับชิลีน และอีกท่าที่ผมคาดเดาว่าชิลีนอาจจะเรียนได้ในภาคนี้ก็คือท่า Flash Cannon เพราะเดิมทีชิลีนเรียนท่า Flash Cannon ไม่ได้ และการเป็นเมกาที่ได้ประเภทเหล็กเพิ่มเข้ามาก็น่าจะมีอาวุธที่เป็นท่าเหล็กเพิ่มเข้ามาสักหน่อย ส่วนในฉากที่เมกาเซเกฟต่อสู้กับเกงกาจะเห็นได้ว่าท่าของเมกาเซเกฟมี Freeze Dry Crunch Grave Rush และ Ice Hammer โดยเดิมทีเซเกฟจะไม่สามารถเรียนท่า Ice Hammer ได้ ซึ่งก็ทำให้เราได้รู้ว่าในภาคนี้มีการปรับให้เซเกฟเรียนท่า Ice Hammer ได้นั่นเอง สำหรับโปเกมอนที่พบในมิอาเล่ต่างมิตินั้น จุดที่ผมสังเกตได้อย่างหนึ่งจากคลิปตัวอย่างก็คือโปเกมอนที่พบได้จะเป็นร่างภูมิภาคซะส่วนใหญ่ อย่างเช่นบาเรียสที่เป็นร่างกาล่า กาลากาละที่เป็นร่างอาโลล่า และเนียสที่เป็นร่างกาล่า ซึ่งผมคิดว่าพวกร่างภูมิภาคอาจจะมีให้จับในภาคนี้ทั้งหมด และโปเกมอนที่วิวัฒนาการเป็นร่างภูมิภาคอาจจะต้องมาวิวัฒนาการในมิอาเล่ต่างมิติก็ได้ อย่างเช่นพิกาชู หากวิวัฒนาการในมิอาเล่ซิตี้ก็จะเป็นไลชูร่างปกติ แต่ถ้าเอาพิกาชูมาวิวัฒนาการในมิอาเล่ต่างมิติก็จะกลายเป็นไลชูร่างอาโลล่าแทน และจุดที่น่าสนใจอีกอย่างในครั้งนี้ก็คือเลเวลของโปเกมอนในมิอาเล่ต่างมิติที่มีเลเวลเกิน หนึ่งร้อย และหากฝั่งเราจะมีเลเวลเกิน หนึ่งร้อย ไปสู้กับโปเกมอนในต่างมิติก็ต้องทำโดนัท boost level ขึ้นมา ซึ่งเรื่องโดนัทผมจะไปพูดถึงอีกทีนะครับ ถ้าดูจากในคลิปเราก็จะเห็นมุมซ้ายบนว่าเลเวลบวก สิบหก นั่นก็แปลว่าโปเกมอนของผู้เล่นจะมีเลเวลบวก สิบหก ในมิตินี้ จากในรูปจะเห็นได้ว่าคาราเมเนโลมีเลเวลที่ เก้าสิบหก ซึ่งถ้าลบ สิบหก ออกไปก็แปลว่าคาราเมเนโลจะมีเลเวล แปดสิบ เท่านั้น พอเอาไปสู้กับโปเกมอนป่าต่างมิติที่เลเวลเกิน หนึ่งร้อย ก็เลยสู้ได้ยาก นั่นก็แปลว่าเราจำเป็นต้องใช้โปเกมอนเลเวล หนึ่งร้อย แล้วทำโดนัท boost level เยอะๆไปสู้นั่นเองสำหรับเลเวลในมิอาเล่ต่างมิตินี้เป็นเพียงแค่เลเวลชั่วคราวเท่านั้นพอออกมาจากต่างมิติเลเวลก็จะกลับคืนสู่ปกติ ถ้าเราจับโปเกมอนป่าที่อยู่ในมิอาเล่ต่างมิตินี้ผมคิดว่าเลเวลที่ได้น่าจะลบ หนึ่งร้อย ไปเลย อย่างเช่นกูโซคุมูชะที่มีเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ถ้าเราจับได้ก็น่าจะได้มาในเลเวล สี่สิบสอง หรืออย่างกาลากาละที่มีเลเวล หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ถ้าจับมาได้ก็น่าจะได้เลเวล หกสิบสี่ ซึ่งเอาจริงๆผมว่าก็พอ make sense อยู่ครับ อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกครับ ในการจะไปยังต่างมิตินั้น เราจะต้องให้อัญชาและฮูป้าคอยช่วยเหลือ ซึ่งอัญชาเป็นผู้มีพรสวรรค์ในการทำโดนัท และจะทำโดนัทรูปแบบต่างๆ ที่ส่งผลต่อการเปิดประตูไปต่างมิติ รอยแยกมิติที่อยู่ตามแผนที่นั้น ก็จะเป็นตัวบอกว่าเป็น Wild Zone กี่ดาว และมีโปเกมอนอะไรบ้าง ถ้าดูจากภาพนี้เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าก่อนจะเข้าไปต่างมิติ ก็จะมีรายละเอียดบอกก่อน ซึ่งในภาพก็จะเป็น Wild Zone ระดับ สอง ดาว ซึ่งโดนัทแต่ละอันก็จะมีจำนวนแคลและจำนวนเลเวลที่เพิ่มขึ้นเมื่อเราอยู่ต่างมิติ และในหน้าทำโดนัทเราก็จะเห็นรายการเบอร์รี่ต่างๆ ซึ่งตรงสีและตัวเลขที่อยู่ใต้ชื่อเบอร์รี่ก็คือรสชาติและคะแนนของรสชาตินั้นๆ อย่างเกรป้าเบอร์รี่ก็จะให้คะแนนรสหวานอยู่ที่ สิบ คะแนน รสเปรี้ยวอยู่ที่ สิบ คะแนน และความสดชื่นอยู่ที่ สิบ คะแนน ซึ่งถ้าดูจากกราฟฝั่งขวา เราก็จะเห็นได้ว่าแต่ละรสขึ้นเป็นบวก สิบ level boost บวก สอง Donut Energy บวก หกสิบห้า ก็เป็นผลมาจากเบอร์รี่นั่นเอง และ Flavor Score สามสิบ นั้นก็มาจากผลรวมของคะแนนรสชาติครับ แต่ถ้าหากเราใช้เบอร์รี่ต่างมิติ ก็จะทำให้ได้คะแนนที่มากกว่าเบอร์รี่ทั่วๆไปครับ ถ้าลองเทียบเกป้าเบอร์รี่กับ Hyper เกป้าเบอร์รี่ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าคะแนนแตกต่างกันพอสมควร ในส่วนของ Flavor Score นั้นจะมีทั้งหมด ห้า ดาว ซึ่งในแต่ละดาวผมคิดว่าน่าจะมีคะแนนอยู่ที่ดวงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน รวมทั้งหมดเป็น หกร้อย คะแนน ถ้าลองดูตอน Flavor Score ขึ้น เราก็จะเห็นว่าตอน สามสิบ คะแนน ดาวจะขึ้นมา หนึ่ง ใน สี่ ตอน หกสิบ คะแนน ดาวก็ขึ้นมาครึ่งดวง และพอมี สองร้อยสี่สิบ คะแนน ก็จะได้ดาว สอง ดวงเต็มๆเลย ซึ่ง Flavor Score ก็จะส่งผลต่อตัวคูณ Level Boost และ Donut Energy ครับ ย้อนกลับมาดูตอนดาวดวงแรกเต็ม เราจะเห็นตัวคูณเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง และพอดาวดวงที่ สอง เต็ม ตัวคูณก็จะกลายเป็น หนึ่งจุด จุดสอง ถ้าเราสามารถยัด Fever Score เต็มได้ทั้ง ห้า ดวง ตัวคูณก็อาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า ครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้เราได้ level boost และโดนัท Energy ที่มากขึ้นนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันที่เกจแสดงผลของโดนัทในแผนที่กันบ้างครับ เมื่อเราไปที่มิอาเล่ต่างมิติ ตรงมุมซ้ายบนจะมีเกจแสดงผลของโดนัทขึ้นมา ซึ่งเลเวลบวกสิบหก ก็คือเลเวลที่ได้รับการ boost ขึ้นมา และจำนวนแคลก็คือระยะเวลาที่เราสามารถอยู่ในมิตินี้ได้ และจุดที่น่าสนใจก็คือรูปดาวที่อยู่ข้างบนครับ ถ้าเราลองเอาเกจโดนัทจากฉากต่างๆมาเทียบกัน ก็จะเห็นได้ว่ามีจำนวนดาวที่ต่างกัน ผมคิดว่าจำนวนดาวใหญ่ทั้งหมดคือ rank ของ Y Zone ตอนนั้น อย่างตรงนี้มีดาวดวงใหญ่สี่ดวง ก็แปลว่า Y Zone นี้เป็น Y Zone สี่ดาว และจุดที่น่าสังเกตก็คือบางอันจะมีดาวเหลืองไม่เท่ากัน ซึ่งดาวเหลืองตรงนี้ก็คือค่า Fever Score ของโดนัทที่เราทำนั่นเองครับ เรามาดูที่ฉากนี้ครับ เราจะเห็นได้ว่าตัว Y Zone นั้นเป็น Y Zone สอง ดาว ในขณะที่โดนัทที่เลือกนั้นไม่มี Fever Score เลยแม้แต่ดาวเดียว และพอให้ฮูป้าทานโดนัทชิ้นนี้ปุ๊บ ก็จะเห็นได้ว่าเกจโดนัทใน map ต่างมิติจะมีดาวดวงใหญ่ สอง ดวง เพราะเป็น Y Zone สอง ดาว แต่ไม่มีดาวเหลืองขึ้นเลย เพราะโดนัทที่กินไปไม่มี Fever Score แม้แต่ดาวเดียวนั่นเองครับ หากเราทำโดนัทที่มีค่า Fever Score เท่ากับดาวของ Y Zone ก็จะทำให้เลเวลของโปเกมอนของเราเทียบเคียงกับโปเกมอนใน Y Zone นั้นๆได้ อย่างเช่นในภาพนี้มีดาวเหลืองเต็ม สาม ดวงเลย ก็จะเห็นว่าทั้งโปเกมอนป่าและโปเกมอนของผู้เล่นมีเลเวลที่ใกล้เคียงกัน จุดที่ผมอยากให้สังเกตต่อมาก็คือในเกจแสดงผลของโดนัทบางอันนั้นจะมีไอคอนเล็กๆอยู่ตรงด้านล่างด้วย ยกตัวอย่างในภาพนี้ไอคอนแรกน่าจะหมายถึงเพิ่มพลังป้องกันการโจมตีเวท ไอคอนที่สองก็คือเพิ่มพลังป้องกันการโจมตีประเภทหิน และไอคอนที่สามก็คือเพิ่มพลังโจมตีประเภทน้ำแข็ง มาในภาพนี้ไอคอนแรกผมเดาว่าน่าจะเพิ่มโอกาสในการจับโปเกมอนน้ำได้ง่ายดายขึ้น ไอคอนที่สอง ดูๆแล้วก็คล้ายคลึงกับไอคอน Mass Outbreak เลย ไม่แน่ว่าระบบ Mass Outbreak เนี่ยอาจจะกลับมาอีกครั้งก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็น buff ที่เพิ่มโอกาสในการเจอโปเกมอนไซส์ใหญ่ก็ได้ เพราะในเกมมันก็มีระบบไซส์ของโปเกมอนอยู่เหมือนกัน และไอคอนที่สาม ก็คือเพิ่มพลังโจมตีประเภทความมืด และมากันที่ภาพนี้ซึ่งเป็นภาพจากบนเว็บไซต์ เราก็จะเห็นไอคอนอีกไอคอนหนึ่ง ซึ่งตัวไอคอนนั้นก็จะมีความคล้ายคลึงกับไอคอนจากภาพก่อนหน้านี้ เอาตรงๆผมเองก็ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร แต่ให้ผมเดาผมก็เดาว่าไอคอนทั้งคู่น่าจะเกี่ยวกับโอกาสในการเจอโปเกมอนไซส์ต่างๆ โดยไอคอนทางฝั่งซ้ายก็จะเป็น buff ที่เพิ่มโอกาสในการเจอโปเกมอนไซส์เล็ก ในขณะที่ไอคอนฝั่งขวาก็จะเป็น buff ที่เพิ่มโอกาสในการเจอโปเกมอนไซส์ใหญ่แบบที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ quest ใน Y Zone ต่างมิติ หลายๆฉากเราก็จะได้เห็น quest หลากหลายรูปแบบครับ อย่างเช่น quest ทำลาย Monster Ball ที่ลอยอยู่ โดยในหลายๆฉากที่เปิดเผยมานั้น เราจะเห็น Monster Ball โฮโลแกรมลอยอยู่มากมาย ซึ่งผมมองว่าหากเราทำลาย Monster Ball เหล่านี้ นอกจากจะเป็นการทำ quest แล้ว เรายังอาจจะได้รับไอเทมอีกด้วย ซึ่งถ้าเราดูๆแล้วการทำ quest แบบนี้มันก็คล้ายคลึงกับการทำ quest ใน Battle Zone เลยครับ และถ้าเราเก็บสะสมแต้มจนครบ ก็จะดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปได้ เหมือนกับการไต่ rank ซี เอ Royal ในเนื้อเรื่องหลักนั่นเองครับ จุดที่น่าสนใจต่อมาก็คือเหล่าโปเกมอนป่าที่เราเจอในต่างมิตินั้นยังมีพวกเหล่าโปเกมอนฟอสซิลอย่างอามาลูลูก้าและเพอร์เทล่าด้วยแถมในตัวอย่างยังเป็นอามาลูลูก้าตัวอัลฟาอีกนั่นก็แปลว่าเราจะมีโอกาสได้จับโปเกมอนฟอสซิลตัวอัลฟาได้ใน Wild Zone ต่างมิติเช่นกันรวมไปถึง starter อย่างฮิโตคังเงะก็สามารถจับได้ใน Wild Zone ต่างมิตินั่นก็เป็นไปได้ว่า starter ตัวอื่นๆก็จับได้ในนี้ด้วยและที่สำคัญเหล่า starter Gen สามที่ต่างก็มีร่างเมกากันอยู่แล้วก็อาจจะกลับมาใน DLC นี้ก็ได้และที่สำคัญบนเว็บไซต์เราก็ได้เห็นโดนัทพิเศษที่ดูปุ๊บก็รู้ปั๊บว่าเป็นโดนัทของกาดอนและไคออกาซึ่งหากให้ฮุมป้าทานโดนัทชนิดนี้ไปก็อาจจะเป็นการเปิดทางไปจับโปเกมอนในตำนานสองตัวนั้นและถ้าหากกาดอนกับไคโอกากลับมาเลโคซ่าก็น่าจะกลับมาด้วยเช่นกัน ต่อมาก็เป็นฉาก Mega Starter ทั้ง สาม ของภาคนี้อย่างเมกาเมกาเนียมเมกาออไดและเมกาเอ็มบูโอที่ดูเผินๆเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ในจังหวะที่เมกาเมกาเนียมออกท่านั้นมันทำให้ผมสะกิดใจว่าท่านี้คือท่า Frenzy Plant หรือเปล่าถ้าใช่นั่นก็แปลว่าท่าที่เมกาออไดใช้ก็คงจะเป็น Hydro Cannon และท่าที่เมกาเอ็มบูโอใช้ก็คงจะเป็น Blast Burn ซึ่งนั่นก็แปลว่าทั้งสามท่านี้จะกลับมาอีกครั้งใน DLC ครับและจุดที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือใน DLC อาจจะมี map อื่นนอกจากตัวเมืองก็ได้ถ้าดูจากฉากนี้และภาพจากบนเว็บไซต์ก็จะเห็นได้ว่านี่ไม่ใช่ฉากในตัวเมืองและในฉากนี้ที่เราได้เห็นตัวละครเราคอนี่และทาวนี่ตั้งท่าต่อสู้ก็เป็นไปได้ว่าเรากำลังต่อสู้กับโปเกมอนอะไรบางอย่างคล้ายๆกับตอนสู้กับร่างเมกาป่าที่คลุ้มคลั่งในเนื้อเรื่อง สำหรับข้อมูลของตัวละครใน DLC Mega Dimension และข้อมูลของ Mega Chirin และ Mega Segev นั้นผมได้เขียนเอาไว้ในเพจ Facebook แล้วนะครับทุกคนสามารถไปตามอ่านกันได้เลยและจากข้อมูลที่ออกมาผมก็คงวิเคราะห์ได้เพียงเท่านี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะถูกผิดมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับ DLC Mega Dimension นั้นจะเปิดให้เล่นพร้อมกันในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ครับสำหรับใครมองเห็นอะไรหรือมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับและในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ